โอเคครับผมกับสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมเองนะครับ ดังลูมีแอร์คนดีคนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือยังไม่ได้นอนนะครับ <laughs> ยังไม่ได้นอนเลยนะครับ ต้องไปทำงานแล้วด้วยนะครับผมรับรองแห้งนะครับ นะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เรามันสายถึกอึดถึกทนอยู่แล้วนะครับ ผมทั้งชีวิตจริงทั้งในเกมนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาเล่นในส่วนของคิวเลน ในตำแหน่งของ jungle นะครับ โอเคแล้วก็ฟาร์มไปก่อนต้นเกมนะครับ ก็สำหรับรูพลังแฝงก็เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับเฮ้ยนกกระจิบร้องอะไรครับเนี่ย ก็ช่วงนี้นี่อาจจะมีเสียงนกเสียงกาเสียงอะไรเข้านะครับ ต้องขออภัยด้วย เฮ้ย โอ้โหอยากจะซักมัดนะครับ สำหรับในส่วนของ set item นะครับผมก็ใน set item เหมือนเดิมนะครับก็แนวเดิมเนี่ยจะเป็นคลินะครับผมจอก็โอนิวอาร์มนะครับ เป็น set item ทั่วไปนะสำหรับทางของ คิวเลนนะครับ รูปพลังแฝงก็เดี๋ยวขึ้นให้นะครับก็คำเตือนเป็นการเล่นสไตล์ผมนะครับนะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคแล้วก็ฟาร์มไปก่อนนะครับไม่ได้เล่นคิวเลนนานแล้วครับนะหลังจากที่ ตัวมันเข้ามานะครับผมก็เล่นรัวๆเลยนะคิวเลนนะครับ ก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะครับโอเคเรามาลองเล่นกันสักคลิปนี้ดูนะครับ โอเคข่วนข้างหลังไปนะครับผมพยายามข่วนข้างหลังนะเราจะได้แบบขี้รัวๆคือการข่วนข้างหลังของ คิวเลนเนี่ยมันจะเป็นการที่ได้ แบบข่วนแบบขี้ แน่นอนนะครับนะประมาณนี้ แล้วในส่วนของ ulti ของคิวเลนนะครับก็จะเป็นการ wind walk นะ wind walk นะครับนึกว่าไนฮาวนะครับ พอจิ้ววงข้างหลังปุ๊บก็จะติดคิริแน่นอนนะครับ ประมาณนี้ นะครับผมเฮ้ย <laughs> ไม่ได้ดู น่าจะหลุดนะครับผมสำหรับทางของสานิตนะ ผมก็ว่าอยู่นะครับ อะไรมันมีอะไรอยู่ในพุ่มนะครับ น่าจะฆ่าไม่ตายนะครับทุกคน ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเคนะครับ ถ้าคิกซี่อยู่เนี่ยผมว่าน่าจะฆ่าได้นะครับ โอเค เรามีอาญาด้วยนะครับผมนะสำหรับเกมนี้นะครับ ถ้าอาญามาขี้แล้วเนี่ยก็จะเป็นคอมโบที่หล่อเท่นะครับ สำหรับทางของคิวเลนนะ โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมจะออกคี เป็นชิ้นที่3นะครับ แต่ไม่ได้ขึ้นไอของความไม่ได้ขึ้นอันใหญ่นะครับเอาคีก่อนนะ ประมาณนี้นะครับมันจะได้แรงๆหน่อยนะ แบบโดนหลังทีเดียวหลังแตกสแลกคาดนะครับผม โอเคอาบูนะครับ เหมือน บนมีประเด็นหรือเปล่านะครับ เฮ้ย มีคนเอาเลสนะครับผมอย่างวันนี้จะเอาเลยดีไหม นะครับ โอเคไม่เอาดีกว่านะครับเฮ้ยหุยไม่งั้นผมเอาแล้วไอ้เนี้ย ชื่ออะไรนะวอคาดนะครับไม่ใช่วอคาดชื่ออะไรสักอย่างนะเพต้า เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะอยู่คู่กับ RoV มาช้านาน โคตรนานนะครับ พูดแล้วก็แก้เลยนะครับผม สักทีปั๊บ ตีที่ก็ต้องสวยงามนะครับผมนะ รายได้เนี่ย ทาร่าเพื่อน ปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไม่ตายนะครับผม เยสอาญามาก่อนเราแล้วนะครับผมนะ โอเค ปั๊บโอเคนะครับผม สลับคิวเลนเนี่ยหลังเกมก็จะพังงานะครับเป็น werewolf รอวันห่อนนะครับผมนะสลับทางของคิวเลนนะครับแต่ต้นเกมก็พยายามฟาร์มไปก่อนนะครับโอเคมาเอามังกรนะครับผมทำให้ ทีมเรานั้นรวยขึ้นเฮ้ย โอ้โหลาดอย่างนี้หน้าด้านคือไปเป้านะครับ ตอนนี้ทีมก็จับไป2ตัวนะครับผมนะ ฝั่งศัตรูยังไม่ได้เลยนะครับเกมเริ่มไป6นาทีแล้วยังฆ่ากันแบบไม่ยับเลยนะเกมนี้รู้สึกว่าจะ ตึงๆนะ โอเค ปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ ตี คิว นะครับผมสวยงามนะครับ ได้อันตี้ของอาญานะครับทำให้กลายเป็นเซใกล้นะครับผมนะเป็นเซใกล้ในฮอนนะครับผมกลายร่างเป็นกระรอกนั่นเองนะครับ หรือน้องกาฟากนั่นเอง <laughs> นะครับผม โอเค ปั๊บปั๊บปั๊บ มาเลยครับ ปั๊บ ไอลิกเตอร์มันรู้ทันก่อนนะครับนะโอเคเราเอาเป็น จอก็นะครับผม อะไรแรงๆนะจะได้ล้วง carry ทีเดียวหายไปกับน้ำ มันบนจะมีประเด็นนะครับเดี๋ยวเราไปหาบนกันก่อนแล้วกันนะครับ กูจะไหวไหมเนี่ยนะครับผม อาร์ตี้หรือเพื่อนสวย ปั๊บ ควรปั๊บปั๊บปั๊บ ควรอาร์ตี้ ควรปั๊บ นะครับผมสวยงามนะครับ เหมือนอาญาแม่งจะเอาเอสคิวมานะครับกูส้นตีนนะครับผม <laughs> นะครับ โอเคเดี๋ยวเอามาเอา Dark Slayer นะครับ ทำให้ทีมเรานั้นดีขึ้นนะ ตอนนี้เราจัดไป3ตัวนะครับผมตายส่วน assist 3นะครับฝั่งศัตรูฆ่าไป3นะครับฝั่งเราฆ่าไป6นะครับผมใน8นาทีนะบอกเลยว่าเกมนี้ฆ่าไม่ค่อยยับเท่าไหร่นะครับ ผม ควรสวยเฮ้ยมึงตายซะเถอะโอ้โห นะ เอ้า <laughs> ไอสัตว์ เอ้า โอ้ อะไรครับเนี่ยงงไปหมดแล้ว นะครับมาเอาบูก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ปั๊บ โอ้ยไกลวะทุกคนอ๋อมันมีแทบเอซูนะครับ เอซูเนี่ยแก้ทางคิวเลนได้นะครับเพราะว่าแทบมันเนี่ยมองเห็นศัตรูนะครับผม สานิตนะครับผม สานิต มาแล้ว ปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บสมัยตีตี คาตา ไอสัตว์ execute คาตานี่กูให้นิ้วโป้ไปดึงทีไอสัตว์อาญาน่าลกจริงๆนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเคชิ้นต่อไปออกเป็นโอนิอาร์มนะครับ มันเริ่มจับไป4ตัวนะครับผมตายสุดใน4นะครับมาตอนนี้มีใครบ้างไหม อาญากด ulti มานะครับผม กด ulti เร็วไปนะครับอันนั้นแม่งหนีกันหมดเลย เฮ้ยทาร่านะครับผมน่าจะได้นะปั๊บปั๊บปั๊บ รอ skill สองครับผมปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ตีกูนึกว่ามึงจะ execute ใส่กูซะแล้วนะครับผมนะสำหรับทางของอาญานะครับ เฮ้ย ปั๊บปั๊บปั๊บอุ้ย โอ้ไม่ตายทุกคน ตายนะครับผมนะ ไอในส่วนของไอ้นั้นฆ่าไปนะครับไอ้เฮียนี่ก็ได้ปั๊บปั๊บปั๊บหูโคตรแรงทุกคน ปั๊บปั๊บปั๊บ แล้วมันปิงอะไรวะโอเคพอได้อยู่นะครับปั๊บปั๊บปั๊บ ตี ปั๊บปั๊บปั๊บ นะครับผมสวยงามนะครับผมนะตอนนี้จะไป7ตัวนะครับผมตายสุดและ10ไป6นะครับ แม่งโดนลัดยับเลยนะครับผมนะสำหรับทางของอาญานะครับ เย็ดแม่ อย่าลืมมาเล่นกันดูนะครับอาญา XQ นะครับผมลัดได้ค่อนข้างมัน <laughs> ไม่ดีอย่าทำเลยอย่าหาทำนะครับผมนะ <laughs> โอเคแล้วก็เอาป้อมกลางไปนะครับสวย นะครับผม เดี๋ยวเล่นกันต่อนะครับ เหมือนจะมีประเด็นนะครับปั๊บ สักที เป็นไง นะครับผมไล่ต่อได้ไหม ไม่ได้นะครับผมทุกคน โอเค เราจะได้ในส่วนของ GA แล้วนะครับหรือกอเกินนั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็มานี้ต่อ สวยงามนะครับ พยายามนี่คีปมานะครับผมมันจะทำให้เรานั้นดันง่ายขึ้นมา โอ้ย ทายนี้ได้นะทุกคน เราน่าจะได้นะครับ เดี๋ยวมาบูก้อนแล้วกัน ฝ่าไปนะครับ โอเค ตอนนี้เราน่าจะใกล้จบแล้วนะครับผมนะจับทีมเราจับไป19ตัวนะครับ จบเลย สักตัวได้เพื่อน ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันก็แสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไปไม่ใช่ นะครับโหไกลเกิน ยังไงดี คีปไม่มีนะครับ ไม่ได้ดันคีปบนมาด้วย ปั๊บเอาเพต้าก่อนนะครับทุกคน ปั๊บปั๊บปั๊บ ทีหนึ่งสวยนะครับผมอันตีมหนึ่งสเต็ป ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ยไม่โดนหลังวะไม่งั้นตาน่าจะตายนะครับ โอเค จบแล้ว โอเคผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับที่คลิปหน้าจะเล่นตัวไหนก็ติดตามรับชมกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วครับขอบคุณมากครับ